มันมีกี่ตี้อะพี่เมื่อกี้ตอนที่เราลง
ผมเป็นตี้เดียวครับพี่
อุ้ย ไม่ตีเดียวแล้ว <laughs> เกือบตาย <gasps> พี่ยิงกดให้หน่อยได้ป่ะเดี๋ยวผมวิ่งชิด ไปครับ20 คิว 100 ดาวจัดไปพี่
Marked a location.
ใครอยากดูผม live stream สดมาดูได้ที่เพจชื่อ ThaNoT ใน Facebook เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจผมด้วยนะครับผมสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจร้านเติม UC PUBGMobile ผมแนะนำเป็นร้าน RichMan Shop เติมเร็วเติมไวปลอดภัย 100% นะครับทางร้านเติมผ่านเว็บ PUBG โดยตรงไม่ต้องกลัวโดนแบนเติมง่ายๆแค่แอด ID Line RichMan Shop แล้วก็ส่งเลข ID กับชื่อตัวละครแล้วก็เลือกแพ็คที่เราต้องการซึ่งตอนนี้ทางร้านนะครับปรับแพ็คให้คุ้มกว่าเดิมดูดิคุ้มจัดๆอ่ะโอนเงินแล้วรอแค่แป๊บเดียวอ่ะ UC ก็เข้าเกมโดยไม่ต้องออกจากเกมด้วยนะเฮ้ยเกินไปปะวะเฮ้ยและตอนนี้ก็มีแพ็ค RP คุ้มๆด้วยนะทางร้านนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ด้วยเฮ้ยดูดิคุ้มจัดไปดูกันเลย
โอ้โห เฮ้แม่งลงยันเรา ปืน เอาตัววิ่ง นี่ตอนนี้ยังไม่มีปืน เลย
I need a weapon.
ไปแล้ว
สวย
I need a weapon.
อยู่ฝั่งตรงข้าม
วิ่งยัดให้หมดเลยไหมครับ
แล้วแต่พี่ได้หมดแต่
ผมวิ่งนำให้มันอยู่ไหน เอาฝั่งตรงข้าม ไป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  มีคนยิงเรียกเราไปทุกที่ รู้ว่าคนหรือบอทอ่ะ มันมีกี่ตี้อะพี่เมื่อกี้ตอนที่เราลง
ผมเห็นตี้เดียวครับพี่ แต่ไม่รู้มันจะบั๊กมันจะอะไรหรือเปล่านะพี่ไม่มั่นใจนะครับ
อุ๊ย ไม่ตีเดียวแล้ว <laughs> เกือบตาย <gasps> ยืนที่นี่
Marked a location.
พอดีนะหันไปสวนทันเกือบตายนะ
ผมเก็บซากให้พี่
อ๋อ ตรงรถที่จ้างมาก่อน น็อกพี่
เลยตัวเดียวถ้าตี้เดียวกัน
เดินไหมเดินไหมเดิน
มันดูจากข้างบนให้แล้วกัน
เดี๋ยวจะ
ตรงปั๊มครับตรงปั๊ม ตายเลย
75 years later.
เราอยู่คนละทางกับเบอร์หนึ่งนะครับ
ผมวิ่งมาหารถอะ
โอ้
เจอรถไหมครับทางนั้น
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
ชิบหายละ
ใช่เหรอ
ขับรถอยู่ขับรถอยู่
Watch out!
ตรงไหนครับ
ผมมันหายไปจากเนินแล้วครับ ไม่รู้มันอยู่หลังเนินหรือเปล่า
I need consumables.
มันยังอยู่หลังเนินครับ
นั่นไงมันยิงกูแล้ว
เบอร์สองว่าฉีกไปได้นะในความจริง เพราะเรา ล่อไว้นะเดี๋ยวผมอ้อมให้
น็อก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 หนึ่ง
มันยังไม่เห็นว่าผมแน่นอน มันคงไม่ได้ยินเสียง
ใจเย็นพี่โฟ
เออรู้แล้วกูไม่ขึ้นหรอกให้ตายเถอะ
ต้องฆ่าให้หมดนะพี่นอนสเปรย์ยิงให้หมดเลย ยิงตกใจเลยอยู่ดี คิวจะนับก่อน เจ็บหนักขวาเจ็บหนักมาก พี่ยิงกดให้หน่อยได้ป่ะเดี๋ยวผมวิ่งชิด ไปครับ
เออเกือบแพ้ เกือบไปแล้ว
เดี๋ยวนะ ข้างหลังมีคนมา ข้างหลังมีคนตามเรามา
มันจะหนี
จะหนีไปไหน เฮ้ยมันไม่ได้หนี
ไว้มันจอดที่หายแล้วกู ว้าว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 
ชาร์จได้ป่ะครับวิ่งชาร์จได้ป่ะล้มสองแล้ว
ได้ครับพี่ กูวิ่งแยกมากู
วิ่งมากับผมคนได้ป่ะผมไม่กล้าวิ่ง ร่วงอีกคนนึง
มันเหลืออีกตัวหนึง
มันดึงหมดแล้วเหรอ
เออ
โอ้ดึงหมดแล้วที่คิวดึง
แม่งดึงโคตรไวยัดเข้
ผมเมื่อกี้เสียดายจัดผมยิงน็อกแม่งต้องสามแม่งชุบหมดเลย ชุบไวจัด
ดึงโคตรไวอ่ะ
มันได้อยู่คิวเดียวเมื่อกี้ดึงโคตรไว
ถ้าลงเพื่อแล้ว
เฮ้ย โดนด้วย
หลายทาง
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
เจอได้เฉย
ไปตรงนู้นดีกว่า เตรียมยิงนะครับ เอามาบุกแล้วชอบเงียบ
ไอ้โผล่นะ
อยู่ไกลๆยิงจริง
โอ้ยโหไอเวน
ยังไงวะ เรามาอยู่ใกล้ๆเราเงียบอ่ะ เรามาถูกเมืองปะ รู้ว่ามันอยู่เมืองนู้นนะครับ ไหนเอ้ย
ไปได้สักครึ่งทาง
ข้างหน้ามีคนเหรอ ถึงไหมถึงไหม เอาดิถึงวะ
ถึง เอ๊ะ
น้ำมันจะหมดนะ เออโหเต็มถัง
โอ้โห
เบอร์สองจะต้องไปรับก่อนเดี๋ยวขอไปเล่นก่อนนะ
นี่ไงพี่ตัวนี้เลย MK ตัวนี้เลย
อยู่ตรงไหนอ่ะขอมาหน่อยครับ
มันอยู่เนิน
Marked a location.
เนินสูงกว่านั้นนิดนึงพี่
Marked a location.
นี่ตรงนี้ข้างหน้าก็มี
สองทางเลย บวกกันอยู่
สองตี้
โอ้ยนี่พี่ เนิน นี้เลย
On my way.
หน้าเรา
ตามันน็อกอยู่
คุยเพียบเลย
ชิวชิว ตรงนี้พี่
Marked a location.
โอ้โหลูกสอง
โอ้
เต็มหน้า
ของจริง
ไปไปไปดันต่อเฮ้ยเราต้องเข้าวง
คูณหกตา
ไปครับไปครับ
Marked a location. Watch out!
ไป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 เราต้องรีบไปเข้าวง โอ้ยชิบหายแล้วรถความเฮ้ยเดี๋ยวความ
ท่าเดิมเลยพี่
ไอโอมาเร็วโอ้โอ้โอ้
อุ้ยใครเขาวะ
เฮ้ย
เอเคเหรอ
Watch out!
ไปเข้าวงแล้วจ้า
โหเขานี้โคตรเด็ด
อะดอกบ้านนะ โอ้
20 คิว100 ดาวจัดไปพี่
Marked a location.
เอาให้ได้วะ
ตรงนี้ก็มีนะพี่
ผมไม่โดน
ต้นไม้นี้พี่ต้นไม้นี้
เล่นไม่ได้
สวยโอ้โห แล้วก็เขามีอีก
บนเขาบนเขา
Watch out! Watch out!
มอไซค์นี่วะ
เราเล่นยากวะเนี่ย
โอ้เราเล่นสบายจัดอะ
Watch out!
บนเขานะมันอยู่นอกวงใช่ไหมครับ โอ้ย รอรับเลย
ไปตรงนี้พี่ไปนี้
กระสุนผมจะหมดเนาะ
เห็นสองตัว เอาพี่กระสุนพี่
ครับ
ขอบคุณครับโอ้โห เฮ้ยมันสวนวะ
โหเฮียแม่งนอนจริงกูแล้ว
ผมสวนแล้วตอนนอนยิง มันไม่น่าจะดึงนอกวงนะวงมันน่าจะแรงแล้วนะตอนนี้
โอ้ยแรงมากพี่ผมน่าตายวงหมดอะพวกเนี้ย
ตายละ เข่าเราแม่งอย่างก๊อตเลย
เฮ้ยโอ้โห
ดึง
โอ้ดึงเองพี่
เหมือนสโมกไปก็เท่านั้นป่ะมันไกลขนาดนี้น่าจะมองเห็น โอ้ย
เฮียเอดับ
AW
ตอนนี้กูน่าจะเป็นกูเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่แล้วตอนนี้
เข่าเราก๊อตเข่าเราก๊อต
มาใส่เลยมัน
ล่วงตกรถตายนั่นไงว่าละ เห็นแม่งลอยเลยเมื่อกี้เนี้ยยิงเกือบตายแล้วมันกระโดดลงรถอะ ตายเลย แม่งยิงหูหมวกหลุดเลย ได้19 คิวแล้ว นี่ผมต้อง20ว่ะ
โอ้โห
<laughs> โอ้ย ดูดิมันจะเล่นยังไงวงเรา แบบ โอ้ย โอ้ยโอ้โห เฮ้ย เออเอาดิ ยิงไม่ให้บ้านพังได้ไหม ผมยิงให้บ้านพังได้ไหม ผมไม่ไหวละวิ่งใส่แม่งเลย40 นัดสุดท้าย มันอยู่ข้างหลังครับโอ้โห19 คิว
กอด
มันไม่ถึง20อ่ะพี่
โอ้ยโอ้แย่งพี่เขายิงแย่แย่แย่
อดเลยวะ อด100 ดาวเลยวะ